ติดตามเรื่องของบรรยากาศดีกว่าก่อนเพราะมีพระราชพิธีสำคัญอย่างได้บอกไปว่ายิ่งใหญ่และก็สมพระเกียรติมากๆนะครับพสกนิกรเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายพระพรชัยมงคลในหลวงพระราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐินโดยขบวนพยุหยาตราทางชลมารคอย่างสมพระเกียรติครับ ภาพบรรยากาศนะครับของพสกนิกรชาวไทยพร้อมใจกันสวมใส่เสื้อโทนสีเหลืองน้องเต้านุ่ยเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายพระพรชัยมงคลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐินโดยขบวนพยุหยาตราทางชลมารคที่วัดอรุณราชวรารามราชวรมหาวิหารเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา6รอบ
อืม
28 กรกฎาคม 2567 ครับ
สำหรับริ้วขบวนพยุหยาตราทางชลมารคค่ะทำให้ทางซ่องฟังแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยมีพสกนิกรรวมชมความสวยงามของขบวนเรือนะคะก็ยังได้เห็นเลยบรรยากาศโอ้โหพี่น้องประชาชนไปรวมกันอย่างคึกคักเลยนะตั้งแต่สะพานพระราม8ไปจนถึงวัดอรุณราชวรารามทุกคนทุกพื้นที่เนี่ยมีประชาชนเข้าไปจับจองกันเต็มพื้นที่ตั้งแต่ช่วงก่อนเที่ยงค่ะก็เลยทำให้ประชาชนบางส่วนเนี่ยชมขบวนเรือผ่านจุดติดตั้งจอ
นะ
LED ที่ได้ติดตั้งไว้บริการประชาชนในจุดต่างๆนะคะโดยความยิ่งใหญ่ของขบวนพยุหยาตราทางชลมารคค่ะประกอบด้วยเรือพระราชพิธีจำนวน52ลำได้แก่เรือพระเทนังเซลำมีเรือสุพรรณหงษ์เรือพระนารายณ์ทรงสุบรรณราชการที่9เรืออานันตนาคราชเรืออเนกชาติผู้ชงเรือรบสัตว์8ลำไม่ว่าจะเป็นเรือ อาสุรวายุภักษ์เรืออสุรปักษีค่ะ
เรือกระบี่ปราบเมืองม่านเป็นต้นนะครับนอกจากนี้ยังมีเรือพิฆาตเรือคูชักเรือประตูเรือกลองเรือตำรวจเรือดังและก็เรือแซงรวมจำนวนทั้งสิ้นเนี่ย52ลำนะครับกำลังฝีพาย 2,200 นายพันพื้นก็แล้วแต่ครับริ้วขบวนในครั้งนี้มีความยิ่งใหญ่สวยงามพร้อมเพรียงและก็สมพระเกียรติสร้างความปิติให้กับพี่น้องประชาชนชาวไทยและน้องท่านุ่ยเตได้รวมเฝ้ารับเสด็จตลอดจนประชาชนครับเตรับชมผ่านทางโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยและก็ช่องทางของกรมประชาสัมพันธ์เนี่ยเป็นอย่างมากเลยนะครับอย่างที่บอกไปว่าตอนวันซ้อมนี้ฝนตกลงมาจนแบบว่ากำลังฝีพายเนี่ยเปียกไปหมดเลยนะครับแต่ว่าวันจริงฟ้าแดดออกนะครับซึ่งการทำให้ภาพบรรยากาศที่ออกมาเนี่ยยิ่งใหญ่และก็สมพระเกียรติมากๆนะ
อืม ค่ะ แต่ว่าวันจริง อ่า สวยใช่ไหม งดงามมากๆเลยนะคะก็ถือว่าอย่าถ้าหากว่าใครมีโอกาสตรงนั้นเนี่ย
จ่ายแล้วเนาะ
ถือว่าเป็นความประทับใจนะที่ได้ไปร่วมชม
ใช่แล้วขบวนเนี่ยมาตอนบ่าย 3 4 โมงแต่ว่าคนเนี่ยไปจับจองกันเต็มแต่เด็กช่วงก่อนเที่ยงแล้วตี
อืม ใช่ค่ะ
10 กลึงตี 11เนี่ยรู้สึกว่าจะเต็มแล้วนะครับพออยากจะเล่ความยิ่งใหญ่ของขบวนพยุหยาตราทางชลมารคครับ
อืม ถูกต้อง